ตาปี
ดำปีเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ๊
วีจิกลัวไหมกลัวไหม
ไม่โต
ถามจริงกลัวไหมคะ
ว่าป้าโต
ป๊าป๊ากลัวสิป๊าป๊ากลัวผีวีจิไม่กลัวผีใช่ไหม
อีจีโต
วีจิกลัวไหมกลัวเหรอแล้ววีจิกล้าดูได้ยังไงอ่ะ วีจินอนเปิดไฟไหมคะ นอนเปิดหรือปิดไฟ เปิดไฟหรือปิดไฟคะ ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> ไว้ป๊าป๊ากลัวป๊าป๊าไปก่อนได้ไหม ป๊าป๊าหลบข้างหลังเนี่ยป๊าป๊ากลัววี วี วี ช่วยด้วยช่วยด้วยเร็ว